มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พิธาลั่นพร้อมเป็นนายกคนที่สามสิบ เผย สาม ข้อสำคัญที่จะทำหลังจากนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงพี่น้องประชาชนนะคะ บอกว่าเป้าหมายการทำงานต่อจากนี้วันนี้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพี่น้องประชาชนได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาเลือกตั้งให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนเป็นอันดับที่หนึ่ง จึงขอประกาศว่าพรรคก้าวไกลพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล น้อมรับฉันทามติของพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเป็นเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาล ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนพร้อมรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง ความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้น ผมพร้อมเคารพให้เกียรติแล้วก็ต่อยอดจากการต่อสู้ของทุกฝ่ายที่ผ่านมา เพื่อประชาธิปไตย พร้อมคืนศรัทธาให้ระบอบประชาธิปไตยและระบบรัฐสภา คืนความโปร่งใสและความมีประสิทธิภาพให้กับการเมืองไทย และผู้แทนราษฎรทุกคน ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าผมได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมด ห้า พรรคการเมือง ทั้งที่เป็นฝ่ายติดต่อไปและแกนนำของพรรคเหล่านั้น ได้ติดต่อมาที่พรรคก้าวไกลประกอบไปด้วย พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างชาติ และพรรคเสรีรวมไทย ที่จะรวมกันเป็น สามร้อยแปด เสียง และกำลังติดต่อไปยังพรรคเป็นธรรม ซึ่งจะทำให้รวมเป็น สามร้อยเก้า เสียง คิดว่าเพียงพอในการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมาก ปิดประตูการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ทุกฝ่ายต้องน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน ผมได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตร แสดงความยินดีกับความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการเดินทางหาเสียงที่ทำได้อย่างดีเยี่ยมไร้ที่ติ และได้เชิญชวนพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิม ในการจัดตั้งรัฐบาลตามที่เคยสัญญากับพี่น้องประชาชนสำหรับการทำงานต่อจากนี้มีประมาณ สองถึงสาม ส่วน หนึ่ง คือการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลและพรรคก้าวไกลจะนำโรดแมปที่ได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน ก่อนการเลือกตั้งเพื่อนำไปพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเก่า เผชิญปัญหาใหม่ และพร้อมพาประเทศไทยไปสู่อนาคตทำประชามติให้มีสสร ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ พัฒนาเศรษฐกิจสร้างความเจริญเติบโต และลดความเหลื่อมล้ำไปในคราวเดียวกัน สอง ตั้งทีมงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพราะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีคณะทำงานร่วมกันกับทุกพรรคการเมือง เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านอำนาจ เปลี่ยนผ่านรัฐบาลอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ สาม จะมีการเดินสายพบพี่น้องประชาชน ภาคประชาสังคม ข้าราชการ และภาคธุรกิจ เพื่อเดินหน้าทำความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของพรรคก้าวไกล ให้ผลการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นฉันทามติที่มาจากพี่น้องประชาชน สามารถทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนได้ เพื่อพาประเทศไทยไปสู่อนาคต ไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่มีประสิทธิภาพ สำหรับวันนี้จะมีการประชุม กรรมการบริหารพรรคในช่วงบ่าย ก่อนที่ช่วงเย็นเราจะเดินทางไปขอบคุณพี่น้องประชาชนที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จากนั้นจะเดินทางทั่วทุกภูมิภาค เร่งจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้มีสุญญากาศทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ เพื่อไม่ให้มีความไม่แน่นอนหรือความเสี่ยงใดๆต่อประเทศไทย ขอให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนมั่นใจในการทำงานของพรรคก้าวไกล เราจะทำงานอย่างละเอียดรอบคอบแล้วก็รวดเร็ว เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน แฮชแท็ก ก้าวไกลทั้งแผ่นดิน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ